RTX 5070 Ti จาก ASUS TUF Gaming The Ultimate Force ASUS TUF Gaming ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องของความทนทานระดับ Military Grade ครับ 16 GB GDDR7 ครับ เดี๋ยวเราจะ แกะดู นะข้างในเป็นยังไงนะกล่อง 2 จะเป็นกล่องดำตรงนี้นะครับ แกะมาปุ๊บ ชึบ โอ้โห ตอนนี้สวยจริงนะครับ backplate เป็นยังไง GeForce RTX TUF The Ultimate Force Y ตรงนี้แม่งเป็น screen cooling มีโลโก้ TUF ว่ะ เหล็กไหม backplate เป็นเหล็ก cover เป็นพลาสติกครับสามพัดลมเหมือนเดิม ASUS แล้วก็ TUF ตรงนี้ สมมติว่าใส่การ์ดจอปุ๊บ ด้านนี้เป็น RGB Vapor Chamber PCB มีต่อไฟเลี้ยง 16 pin การ์ดจอหนา 2 สล็อตครึ่งครับนั่นนี่คือ GeForce RTX 5070 Ti ASUS TUF Gaming by iHAVECPU ครับ